พี่น้อง ก็ ขอขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับก็ ขอ อำเภอผมครับ ก็ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ถ่ายทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ อำเภอผมครับ ก็ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ถ่ายทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดินไปนะครับพี่น้องในสวนเฉลิมพระเกียรตินะครับ ที่ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไปเจอกันในคลิปข้างหน้าและคลิปต่อๆไปนะครับพี่น้องพี่น้องครับก่อนอื่นผมจะจบผมก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องขอบคุณพี่ ครับก็ขอกราบขอบคุณมากจริงๆนะครับพี่น้อง นะครับ วันนี้ก็ขอยุติ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง ยุติคำพูด น้องทุกๆท่านทุกๆคน ที่เข้ามารับชมนะครับ ในรายการของผมรายการคมสันในห้องบ้านของผมบ้านคมสันมีดีนะครับ อืมอำเภอศรีขอรภูมินะครับคืออำเภอบ้านผมนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับมีความสุขมาก ครับอำเภอบ้านผมนะครับ สวนเฉลิมพระเกียรติครบรอบเจ็ดสิบสองพรรษา นะครับนี่เทศบาลตำบลระแงงครับอันนี้คือที่บ้านผมนะครับพี่น้องครับครับก็ขอกราบขอบคุณมากจริงๆนะครับพี่น้อง นะครับ วันนี้ก็ขอยุติ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง ยุติครับครับก็ขอกราบขอบคุณมากจริงๆนะครับพี่น้อง นะครับ วันนี้ก็ขอยุติ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง ยุติครับ อำเภอผมครับ ก็ถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ถ่ายทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับ อืมอำเภอศรีขอรภูมินะครับคืออำเภอบ้านผมนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับมีความสุขมาก ก็เดินไปนะครับพี่น้องในสวนเฉลิมพระเกียรตินะครับ ที่ อำเภอศรีขอรภูมินะครับคืออำเภอบ้านผมนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับมีความสุขมาก มากเลยนะครับพี่น้อง อืมเดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่าทางเก่านะครับถ้าขากลับค่อยกลับมาถ่ายทางนี้อีกนะครับพี่น้อง มากเลยนะครับพี่น้อง อืมเดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่าทางเก่านะครับถ้าขากลับค่อยกลับมาถ่ายทางนี้อีกนะครับพี่น้อง พี่น้อง ก็ ขอขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับก็ ขอ ก็เดินไปนะครับพี่น้องในสวนเฉลิมพระเกียรตินะครับ ที่พี่น้อง ก็ ขอขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับก็ ขอคำจานะครับกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับพี่น้องอำเภอบ้านผมนะครับ สวนเฉลิมพระเกียรติครบรอบเจ็ดสิบสองพรรษา นะครับนี่เทศบาลตำบลระแงงครับอันนี้คือที่บ้านผมนะครับพี่น้องครับที่อำเภอบ้านผมนะครับ สวนเฉลิมพระเกียรติครบรอบเจ็ดสิบสองพรรษา นะครับนี่เทศบาลตำบลระแงงครับอันนี้คือที่บ้านผมนะครับพี่น้องครับ น้องทุกๆท่านทุกๆคนที่เข้ามารับชมนะครับ ในรายการของผมรายการคมสันในห้องบ้านของผมบ้านคมสันมีดีนะครับ ก็เดินไปนะครับพี่น้องในสวนเฉลิมพระเกียรตินะครับ ที่ อำเภอศรีขอรภูมินะครับคืออำเภอบ้านผมนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับมีความสุขมาก อำเภอศรีขอรภูมินะครับคืออำเภอบ้านผมนะครับ ก็ขอกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องทุกๆท่านทุกๆคนนะครับมีความสุขมากอำเภอบ้านผมนะครับ สวนเฉลิมพระเกียรติครบรอบเจ็ดสิบสองพรรษา นะครับนี่เทศบาลตำบลระแงงครับอันนี้คือที่บ้านผมนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม น้องทุกๆท่านทุกๆคน ที่เข้ามารับชมนะครับ ในรายการของผมรายการคมสันในห้องบ้านของผมบ้านคมสันมีดีนะครับคำจานะครับกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับพี่น้องคำจานะครับกราบขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับพี่น้อง พี่น้อง ก็ ขอขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับก็ ขอ ก็เดินไปนะครับพี่น้องในสวนเฉลิมพระเกียรตินะครับ ที่ครับก็ขอกราบขอบคุณมากจริงๆนะครับพี่น้อง นะครับ วันนี้ก็ขอยุติ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง ยุติคำพูด ครับอำเภอบ้านผมนะครับ สวนเฉลิมพระเกียรติครบรอบเจ็ดสิบสองพรรษา นะครับนี่เทศบาลตำบลระแงงครับอันนี้คือที่บ้านผมนะครับพี่น้องครับ ครับก็ขอกราบขอบคุณมากจริงๆนะครับพี่น้อง นะครับ วันนี้ก็ขอยุติ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง ยุติคำพูดเลยนะครับพี่น้อง อืมเดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่าทางเก่านะครับถ้าขากลับค่อยกลับมาถ่ายทางนี้อีกนะครับพี่น้อง พี่น้อง ก็ ขอขอบคุณมากเลยนะครับพี่น้องสำหรับวันนี้นะครับก็ ขอ ก็เดินไปนะครับพี่น้องในสวนเฉลิมพระเกียรตินะครับ ที่มากเลยนะครับพี่น้อง อืมเดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่าทางเก่านะครับถ้าขากลับค่อยกลับมาถ่ายทางนี้อีกนะครับพี่น้อง มากเลยนะครับพี่น้อง อืมเดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่าทางเก่านะครับถ้าขากลับค่อยกลับมาถ่ายทางนี้อีกนะครับพี่น้อง ครับก็ขอ